สวัสดีครับพบกับผมเซลล์หนึ่งนะครับจากเต็นท์วันเดอร์คาร์นะครับถนนกาญจนาเดอะมอลล์บางแคครับ อยู่ใกล้กับปั๊มเชลนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ รถผู้บริหารครับ โตโยต้า แคมรี่ นะครับ ปี 2011 นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง 2,000 นะครับ คันนี้จะเป็นตัว G นะครับรถไม่เคยติดแก๊สมานะครับลูกค้าก็เดี๋ยวไปชมกันรอบคันก่อนนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทานะครับ รถเครื่อง 2,000 แต่ไม่เคยติดแก๊สนะครับลูกค้าเป็นรถเดิมนะครับเป็นรถเดิม สภาพถือว่าสวยนะครับใช้ได้นะครับคันนี้ รถเดิมแม็กเดิมยางเดิมของโรงงานมาเลยครับสีเทาคันนี้ ปี 2011 ครับราคาก็อยู่ที่ กลางๆครับพี่ไม่แรงมากมันจัดโปรโมชั่นนะครับ เป็นเครื่อง 2,000 เป็นตัว G นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อป เดี๋ยวไปดูภายในกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะ หนังนะครับเป็นสีเทานะครับสีเทาตัดกับสีเทานอกก็จะแลดูแบบ สวยหรูมากเลยนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นลายไม้นะครับ นิ่มมากลูกค้าคันนี้นะครับดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ใช้ได้ตามปกติเลยนะครับลูกค้าไฟส่งของ นะครับ ที่เก็บแว่นอุปกรณ์ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ วิทยุแอร์ เย็นครับถือว่าโอเคเลยครับคันนี้สวย เอารถมาจัดโปรโมชั่นมาแนะนำให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักติดต่อสอบถามมาได้ครับผม ส่วนห้องเครื่องก็ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง สำหรับแคมรี่ตัวนี้นะครับอุ้ยไง มีโช้คอัพให้นะครับ ฝากระโปรง รถ ก็เช่นเคยครับรถผมไม่มีชนอยู่แล้วนะครับ น้ำไม่ท่วมไม่มีชนรับประกันครับ สำหรับคันนี้ผมก็จะมาจัดโปรโมชั่นนะครับก็อยู่ที่ราคา 308,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะมาปรึกษาเรื่องจัดไฟแนนซ์ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอ เสร็จแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมีอีกคันมารีวิวนะครับต่อให้ลูกค้าได้ดูนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ